สวัสดีครับ วันนี้รายการ BuffDrive นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่
เรารีวิวรถของตัวเองอีกแล้ว เพราะว่า
ครับเพราะเราไม่รู้จะไปรีวิวรถของใครนะครับ ซึ่งก็บอกว่ารายการเราเนี่ยเป็นรายการที่ลงทุนแพงมาก แต่ละคลิปนี่คือคลิปนี้ลงทุนเท่าไหร่แปดล้าน คลิป
ปีที่แล้ว
คลิปละ
ยี่สิบละ
ยี่สิบล้าน <laughs> เป็นรายการที่ลงทุนเยอะมากแล้วผล
รายได้ต่ำด้วย
ผลลัพธ์ออกมาเนี่ย ไม่เป็นรูปเป็นร่างรายได้ก็ไม่มี <laughs> นะครับ ก็กลับมาพบกับกันอีกครั้งครับกับรายการ BuffDrive ครับรายการที่คุณจะพบกับเราได้ทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์หน้าคุณไม่เจอคุณก็กลับไปดูคลิปเก่านะครับ
โอเค ส่วนวันนี้คุณคุณเฟรนจะไม่รีวิว เพราะว่าเรามี แขกรับเชิญ
นี้ผมผมจะไม่รีวิวเพราะผมต้องฝึกเด็กใหม่นะครับ เขาชื่อน้องใจแอนใจแอน ใจแอนดำ ก็เขาเขาอยากจะเป็นมือใหม่ไฟแรงก็ต้องเราก็ต้องเปิดโอกาส เปิดโอกาสให้เขารีวิวรถบ้างไม่งั้นมันจะมีแต่ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเบื่อกันก็ต้องมีเขาบ้างนะครับ
เออ
นะครับ แล้วผมผมจะ
โอเค
warp ออกนะครับหนึ่งสอง อ้าวเอ้า warp มาแล้ว ไอ้ที่ทำไมมันยังเป็นกูวะ
เพราะว่าเขาไม่ เพราะว่าเพราะเด็กใหม่เรายังไม่กล้ารีวิวครับ
ไอ้ที่กูไปล้อเขาเยอะไปแม่งไม่ยอมออกกล้องแล้วเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ต่อนะครับ ก็
โอเค
นี่รถอะไร ผมไม่รู้
ไม่รู้ได้ไง อ่าน
เพราะไม่อยากรู้
อ่านอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหรอครับ
ไม่ออก I cannot speak English
โอเค
นะครับ
อันนี้ก็คือ Porsche Panamera รุ่น Facelift
เอ่อ เป็น
รหัส เก้าเจ็ดหนึ่งจุดสอง
และเป็น edition อะไร
เป็น Platinum Edition ครับ
อืม โอเค
ชื่อยาวมาก
ชื่อยาวมึงก็ไม่ยอมพูดทีกูต้องมาเค้นทีหลัง
ก็จำไม่ได้
<laughs> โอ้ยตายเจ้าของรถจำไม่ได้
เออ โอเค ซึ่งถามว่าไอตัว Facelift เนี่ยมันต่างจากเดิมยังไงบ้าง โอเค สิ่งที่ต่างก็คือกันชนหน้าที่มันเป็นเหมือน sport design ของตัวก่อน Facelift
นี่นี่นะ
ใช่ก็คือตัวกันชนชิ้นเนี่ย
อ๋อ อ่ะ
แต่ว่าไอตัวชิ้นข้างในเนี่ยมันจะคือถ้าเป็น sport design ของตัวเก่าอ่ะมันจะเป็นไฟสองชั้น อันเนี้ยพอ facelift แล้วมันให้มันให้กันชนมา แต่ว่าเป็นไฟชั้นเดียว
อืมผมชอบรูปควายตรงโลโก้เรามากเลย ไม่คิดจะเปลี่ยนหน่อยนะ
มันน่ารักดี
โอเคอ่าตามใจเขาตามใจเจ้าของรายการ
โอเค ครับ โอเค ส่วนอื่นก็คือหน้าตาเหมือน pre facelift แหละครับ จบ
อืม อันนี้เรียกว่าสีอะไร เพราะว่าผมเห็นไม่บ่อย
สี Night Blue Metallic
อืม ก็เวลาโดนแดดก็จะออก
มันจะออกน้ำเงินกว่านี้
อ่า
แต่ถ้าเวลาไม่มีแสงก็จะออกดำกว่านี้
อืม ไฟหน้าก็ ไฟหน้านี้คือตัวท็อปเลย Matrix ของรุ่นนี้
ตัวท็อปตัวท็อป โอเค ล้อมันเป็นล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ตัวนี้เป็นลายเฉพาะของตัว Facelift พอเป็น Platinum Edition อะจับคู่กับลายนี้มาก่อน ถ้าจะเปลี่ยนก็เพิ่มเงินนิดนึง
มามาพูดถึงเรื่องท้ายรถบ้าง สิ่งหนึ่งที่ผมชอบรถคุณมากเรื่องเนี้ย ก็คือ
คือ
ไฟท้ายสีขาว
อ๋อใช่ มันเป็น มันเป็น จริงๆ มันเป็น option แต่ว่าตัว Platinum ให้
อ๋อมันให้ไปเลย
ฟรี ใช่ ให้ฟรี มูลค่า ห้าหมื่นกว่าบาท ถ้าเราติ๊กเป็นไฟ option สีแบบสี clear อย่างเงี้ย มันถึงจะได้เป็นไฟเวลากดล็อกรถอะไฟมันวิ่งจากสองข้าง
อืม ใช่
ใช่
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมาก เพราะมันสวยแล้วผมเห็นแล้ว คือในวันๆผมมันไม่มีไง มันเปิดก็คือเปิดเลย แต่อันเนี้ยแม่งสวยมาก
สิ่งที่เพิ่มมาจากตัว standard ก็คือนี่ครับปลายท่อเป็นสีรมดำออกสี
แต่ไม่ใช่ Sport Exhaust นะครับ
ไม่ใช่ sport exhaust ครับเพราะว่ามันเปลี่ยนแค่ตรงปลายเฉยๆให้มันดูเท่ขึ้น
อืม ผมอยากจะบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่มันทำให้แบบ Panamera ได้เป็นรถที่สะดวกอะเนาะ
อืม
คือแต่ Panamera เนี่ยมีหลายตัวถังนะต้องบอกก่อน
มันมีตัวซีดานอย่างนี้ แล้วก็เป็นตัว Sport Turismo
แต่ตัวนี้เรียกว่าอะไร
ก็คือตัวธรรมดา
อืม คือการเปิดท้ายเนี่ยเขาจะเปิดตรงนี้แล้วไปถึงตรงนี้คือเปิดหมดเลย
อ่ะเราเปิดให้ดูเลย
นี่เอาไปขนปลาที่ไหนครับเนี่ย
เอาไว้ซื้ออาหารแช่แข็งกลับบ้านครับ
อาหารแช่แข็งอืมเขา
เอามาอุ่นไมโครเวฟกิน
กินของเวฟ อร่อยเลย
จริงๆที่ที่ของมันกว้างมาก
ต้องใช่คือกว้างจริง แล้วก็มันจะมีที่ดึงมาซ่อนสัมภาระใช่ไหม
อืม มันจะมันจะมันจะเก็บตรงนี้
อืม
ดึงจากตรงเนี้ยออกมา
อืมอือฮึอือฮึ
แต่ว่าเวลาเวลาวางของอ่ะ เราต้องดูดีๆ เพราะว่าเนี่ยกล่องเนี้ย ถ้าวางเนี้ย มันปิดท้ายไม่ได้ เพราะว่าท้ายตรงเนี้ยมันมันแบบมันตื้นมาก
อ๋อ มันมันตื้นมาก
เราเราต้องวางข้างในนิดนึง
อ่ะแล้วข้างข้างใต้เนี่ยมีอะไรเนี่ย
ข้างใต้นี้เป็นแบตครับ
โอ้คาดหวังว่าเปิดมาจะเจอเจอแบต
เนี่ยไม่ไม่มีชุดล่างอย่างเดียวจบ
อ่ะแล้วแบบนี้แบตสิบสองโวลต์อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้ามั้ง
อยู่ใต้เบาะนะคาเยนอยู่
อ้าวเหรอ
ก็หรอ
ใต้เบาะ
ก็ประมาณนี้แหละก็คือดีไซน์เนี้ยจริงๆอ่ะเห็นมาหมดแล้วมันออกมาสักพักแล้วมันแค่เปลี่ยน facelift แค่เปลี่ยนไฟท้ายแค่นี้เอง
อันนี้พลาสติก
เนี่ย ถ้า
lightweight
ถ้าดูคลิปที่แล้วเบนลี่เนี่ยเคาะแล้วมันโป้งเลยมันเป็นเหล็ก อันนี้มันพลาสติก
อืม
นี่ก่อนก่อนเข้าไปข้างในอ่ะเราพูดถึงประตูก่อน ประตูเนี้ยคือมันเป็นแบบหยุดตรงไหนก็ได้ ไม่มีล็อก อยู่ตรงไหนก็ได้มันก็ค้างเลย ซึ่งง่ายต่อการเข้าออกที่แคบๆนะอ่ะพอเข้ามานั่ง เห็นว่าเนี่ย อันนี้คือ position การนั่งผม legroom เหลือเยอะ headroom ก็เหลือเยอะ แต่ว่าเบาะมันจะชันนิดนึงเวลานั่งอ่ะ เวลาลุกออกอ่ะ คนแก่ลุกลำบาก แล้วก็จะมีตัวเนี้ย สามารถปรับ lumbar ได้ ปรับยืดรองน่องได้ แล้วก็นี้ปรับเอนขึ้น หรือเอนกลับไป ประมาณนี้ก็เหมือนเป็นให้ feel แบบผู้บริหารหน่อย ถือว่านั่งสบายกว่าพวก E-Class Series ห้า เยอะ แล้วก็จะมีจอด้านหลังตรงนี้ สามารถปรับพวกควบคุมแอร์ หรือว่าเปลี่ยนเพลงอะไรก็ได้เนี่ย เปลี่ยนปรับเสียงได้ ปรับเบาะ อืม ประมาณนี้ โอเค หลังจากที่เราได้รีวิวภายนอกไปแล้ว คราวนี้เราจะพูดถึงการขับขี่บ้าง
เอ่อใบ้นิดหนึ่งแล้วกันเบนท์ลี่เนี่ยค่ะราคาย่อมเยา ได้ไหมวะ
มันมีความคล้าย
เออ
ในในในการขับนะคือแต่ว่าจริงๆเครื่องอะไร feel อะไรมันก็มันก็ไม่เหมือนเท่าไหร่นะ
เครื่องเป็นของ
เครื่องเป็นเครื่องเครือ Volkswagen
อืม
ก็คือส่วนใหญ่ก็ใช้ใน Audi
อืมก็คือเครื่อง Audi นั่นเอง
แต่ว่าเป็นไม่ใช่ Audi ธรรมดานะเป็นเครื่อง อาร์ เอส ห้า
อืมอ๋อไอท่า
อืม คือมันคนละตัวกับเครื่อง Cayenne ไฮบริดในบ้านเรานะ
อ่ะ
เพราะว่าไฮบริด Cayenne ไฮบริดบ้านเรามันเป็น วี หก เทอร์โบเดี่ยว
อ่าใช่ดูจากพวกสเปค
อืม
คือแรงม้ามันใกล้เคียงมากเลยนะแต่ว่า
ใกล้เคียงใช่
พอไปดูความจุอะไรแล้วเออมันมันมันคนอ่ะ
ความจุต่างกันนิดนึง สามจุดศูนย์ ของ Cayenne กับอันนี้ สองจุดเก้า
แต่เรื่องเรื่องดีไซน์รูปร่างนะผมว่าค่อนข้างเป็นรถที่สวยนะดีไซน์มาได้
เจนเนี้ยสวยแล้ว
ทัน ทันสมัยแต่เรา
เจนก่อนหน้านี้ไม่สวย
แต่พูดตามตรงก็เป็นห่วงว่าอาจใช่ gen ก่อนอันเนี้ยอาจจะ ไม่ค่อยสวยขนาดนั้นแต่ก็กลัวว่า gen ต่อไปเนี่ยมันจะ มันจะสวยไหมอย่างเช่น
ไม่มันออกไปแล้วนะ เจนต่อไปเนี่ย อันนี้ตกรุ่นไปแล้วนะ
กูรู้สึกว่า gen ต่อไปมันไม่สวยปะ
มันมันต้องชินอะเพราะว่า อย่าง
เออแล้วมันมันก็เป็นเงี้ยทุกค่ายอะไรที่ออกใหม่ก็
เออมันมันก็จะมันก็จะเหมือนมันจะชินกับหน้าตาเดิม
ไม่สวย สักพักก็ชินหรือก็
แล้วเดี๋ยวก็แล้วเดี๋ยวก็มองว่าสวยเอง
ทำใจได้แล้วเดี๋ยวก็ซื้อ
ไม่ซื้อแล้ว
เออไม่ซื้อละ
จริงเจนใหม่มันก็มันก็ต่างมันก็ดีกว่านี้อย่างไฟฟ้ามันก็วิ่งได้ไกลขึ้น เครื่องอะไรนิดก็ดีกว่านิดหน่อยภายในก็ดีกว่านิดหน่อย
อ่ะทีนี้เรามาพูดเจาะจงในเรื่องของช่วงล่างบ้างดีกว่า อ่าคันนี้ช่วงล่างเป็นไงบ้าง
ถุงลมเป็นเป็นจริงๆนะพอเด่นเรื่องช่วงล่างอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่า โอเคบางอย่างไม่เขาไม่มีแอปพลิเคชันไม่มีอะไรบางอย่างมันมันไม่ได้เด่นแต่ว่าเรื่องช่วงล่างอะปอร์เช่แม่งก็คือปอร์เช่ถูกไหม
อืม อืม
เออแล้วคันนี้ก็เป็นช่วงล่างถุงลมเนาะ
ถุงลมฮะ
ยกสูงได้โหลดเตี้ยได้
ปรับแข็งอ่อนได้
เออปรับแข็งอ่อนได้เนี่ยมันคือแบบมันพอมัน adjustment ได้มันค่อนข้างเป็นอะไรที่ พอใจหลายๆคนอ่ะ
คือมันไม่ใช่แค่นั้นคืออย่างอย่างที่เราไปทริปไอ เชียงใหม่บ้านรักไทยอ่ะ คือไปเข้าโค้งมามันมันดีกว่าที่คิดไว้มากอ่ะ
คือต้องบอก
คือ คือคือนึกว่ารถคันใหญ่เงี้ยมันใหญ่มันใหญ่แบบระดับเกือบเกือบ S Class อ่ะ แต่ว่าโอ้โหมันเข้าโค้งพลิ้วมากเลยอะ
คือต้องบอกผู้ชมว่า พวกเราได้ไปการเอ่อไป test รถมาแล้ว โดยการขับไปเที่ยว ถึงชายแดนเลยนะ
อืมบ้านรักไทย
ว่าละไทยมันโอ้โหทางแม่งโหดมันขับรถไปบ้างเลยนะ คือประมาณเท่าไหร่หกชั่วโมงไหม
หกชั่วโมงจากเชียงใหม่
คือ อ่ะ จากเชียงใหม่เนี่ยสามชั่วโมงไปถึง
ไปถึงปาย
ปายก่อน แล้วก็แวะกินข้าวอะไรเงี้ย แล้วก็อีกสามชั่วโมงไปถึงบ้านรักไทย แล้วมันคือมันมันสองเลนทั้งทางอ่ะ ทั้งทางจริงๆ
อืม
แล้วมันแบบ
ก็ ไม่เราไปช่วงเทศกาลด้วยไงมันก็จะเป็นนักท่องเที่ยวขับกันสี่สิบทั้งทางอ่ะใช่ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นคนท้องถิ่นน่ะ
คือ คุณคุณแซงได้นะ ใช่
จะหลบให้หรือไม่หรือไม่เขาก็ขับเร็วกว่าเรา
โอ้คนทั้งท้องถิ่นจากที่เจอหลายคันนะแม่งขับใช้ได้เลยนะ
โอ้ยเขาเขาขับกระบะอะแต่ว่าขับเร็วกว่าเรา
แม่งขับกระบะแม่งขับ แม่งขับแบบ เจ้าถิ่นอ่ะนี่เบรกดีนะครับ
ดีแต่ข้างหลังจะอยู่ไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
ดีนะ ดีดูคันทั้งหลังแล้วเสียวเลย เสียวโดนชนท้าย
ไม่ใช่เวเวลาเวลาเราขับรถนะเราต้องเบรกเสร็จอะต้องดูข้างหลังด้วยไม่งั้นมันออกออกขวาเนี่ยได้
คือรถเราเบรกดีเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีแต่คันข้างหลังเนี่ยไม่รู้มันจะดีหรือเปล่าอ่ะเรามาต่อเรื่องช่วงล่างให้จบก็คือเป็น
อืม ก็เป็นช่วงล่างที่ดีมาก
เป็นช่วงล่างที่ดีและจบ คือมันจะสบายก็ได้ แบบขับชิวๆ
มันสบายมากเลยมันไม่ใช่สบายก็ได้มันสบายมาก
มันสบายไม่แพ้เบลลี่ คอนติเนนทัลเนี่ยช่วงล่างไม่แพ้
อืม พูด พูดพูดงั้นก็ได้
อ่ะต้องต้องพูดไง
แต่ว่าเวลาสปอร์ตอ่ะมันก็ไม่ได้ออกเชิงสปอร์ตขนาดนั้นแต่ว่ามันเอาอยู่ทุกโค้งอย่างนี้เนี่ย
เอาอยู่นี่คือตอนที่เราไปขับ
อืม
test กันเนี่ยเป็นใช้ยางเดิมเนี่ยเป็นยางอะไร
อย่างมิชลินไพลอตสปอร์ต โฟร์ เอส
อ๋อ Pilot Sport ไม่ใช่ P ไม่ใช่ P Zero ใช่ปะ
ไม่ใช่
อ๋อที่เดิมนี่เขาเป็น Pilot Sport เหรอ
ใช่พานาพานาเมล่าให้มิชลินมา
อ๋อเออดีเว้ย เพราะบางบางรุ่นแม่ง ให้เป็น P Zero นั้นก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
ก่อนคืออันเนี้ยเครื่องมัน วี หก ก็จริงแต่ว่าเสียงอ่ะ มันไม่ได้ดังขนาดนั้น
คือคือ Porsche เขาจะมี
เพราะ
option ที่เรียกว่า
Sport Exhaust
เอ่อซึ่งคันนี้ไม่มี
ไม่ได้ติ๊กมา
ซึ่งมันก็อาจจะขัดใจคุณปอนสัก สักนิดนึงไม่นิดเท่าไหร่อ่ะขัดขัด
สักเล็กน้อย เพราะว่าเพราะว่าท่อสามสี่ศูนย์มันอย่างดังเลยแต่ว่าอันนี้มันก็ค่อนข้างเงียบคือมันไม่ได้คือข้างนอกอะไม่เงียบมากนะแต่พอ
ขัด
ไอเนี้ยมันเก็บเสียงดีมาก มันเลยเงียบภายใน
แต่ตอนที่แบบให้คุณปอนเขาขับแซงผมมาเหยียบมิดอ่ะ แล้วผมเปิดกระจกฟัง
มันก็พอมันก็มันก็พอดังอยู่
คือ มันพอดังอยู่แล้วมันสัมผัสได้ว่าเสียงมันมันเพราะแต่เหมือนมันอั้นเอาไว้ อันนี้เล่าให้ผู้ชมฟังนี่พี่อ่านนี่เขาเป็นคนที่ ใช้ Sport Exhaust คุ้ม คือว่าเขาไปห้างหรือไปอะไร
ไม่ไม่เขาเขาใช้ไม่คุ้ม
ใช้ไม่คุ้ม
คือ เขาใช้นะอุตส่าห์ซื้อมาเพิ่มโอ้โหขับไฟฟ้าล้วนพอไปถึงห้างปุ๊บหมุนสปอร์ตให้มัน cold start เสร็จแล้วก็จอดเพื่ออะไรไม่รู้
พอพอพอเข้าห้างเนี่ยกำลังจะจอดที่สะพานอย่างมาแล้ว
บู
วืดวืดโอ้โห กูรู้เลยใครมาแม่งจะมีเหรอ
เออเพราะมันมีอยู่คนเดียวที่มันทำอย่างเงี้ยอ่าอีกเรื่องหนึ่ง visibility จริงๆอ่ะมองไปข้างหน้าถือว่าค่อนข้างโอเคกะง่าย
อืม
แต่ว่า คือด้วยช่วงตัวที่มันยาวอ่ะเราก็ก็แบบเหมือนประตูแผงประตูอ่ะค่อนข้างสูงมันก็เลยมอง ฟุตบาทอะไรไม่ค่อยเห็นเวลาเลี้ยวออกจากซอยที่แคบๆเงี้ยมันก็จะลำบากนิดนึง
ใช่คือไอ้พวกแผงประตูอะไรมันมันสูง อันนี้คือเป็นสิ่งที่เจอเหมือนกันในเบนลี่
เหมือนอืม
Continental จี ที แต่เบนลี่นี่เหมือนจะไม่รู้คิดเองเปล่าเหมือนสูงกว่านี้นิดนึงด้วย หรือพอๆกันได้แหละ แล้วมันก็มันยากพอกันเลย คือแบบเวลาบางทีเลี้ยวเรา สมมติเราเลี้ยวเข้าซอยด้านซ้ายอะไรเงี้ย เรามองฟุตบาทเรา คือมันไม่เห็นนะมันต้องจินตนาการว่าอยู่ไหน
ใช่
แต่แต่กับรถบางรุ่นอ่ะคือมันมองเห็นแล้วมันมัน
มันก็กะได้เลยว่าโอเคมันไม่ขูดแน่นอนไป
มันกะง่าย เออคันนี้วิ่งไฟฟ้าได้กี่กิโลน่าจะชาร์จเต็ม
วิ่งคือเท่าที่ลองก็ประมาณห้าสิบโลตามที่มันเคลมไว้แหละก็พอได้ในยุคนี้นะ ก็ไม่ได้แย่มากแต่ก็อยากอยากให้มันเยอะกว่านี้ เพราะว่าบางทีบางทีมันไม่ได้ใช้ได้หมดวันอะบางทีสมมติว่าวันไหนที่เราขับเยอะหน่อย
อ่าอันนี้ก็อยู่ที่เทคโนโลยี เออแล้วไอ้ห้าสิบกิโลเนี่ยมันใช้เวลาชาร์จนานแค่ไหน
สองชั่วโมงสี่สิบนาที
ก็พอๆกับคาเยน
จากศูนย์ อืมอันนี้แบตมันสิบเจ็ดจุดเก้ากิโลวัตต์อ้าว
อืม พอๆกับ
เดี๋ยวเราเร่งให้ดูครับเนี่ยมันก็ไม่ได้ดังมากแค่ในรถอ่ะ
กับคาเยน แต่ว่าก็ได้ยินเสียงท่อมันก็ชัดอยู่นะแต่แค่แค่มันไม่ได้ดังมากแต่มันก็ได้ยิน
อืม ใช่มันก็ชัด
มันก็
เนี่ยโอเคมันมันก็มันก็ดังพอพอให้แบบสนุกแหละ
อืม
ไม่ได้ดังน่ารำคาญอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาขับช้ากว่านี้หน่อยเพราะว่าเสียงโลเสียงถนนเสียงอะไรมันทำเข้ากล้องแล้วฟังไม่รู้เรื่อง
อ่าใช่
อันนี้ทำคือทำอะไรเนี่ยคือคือแล้วมันได้อะไรวะ
ให้ให้ให้มันให้มันเข้าเกียร์ออโต้ไงเพราะเพราะเวลาเล่น paddle shift แล้วมัน
อ๋อ
ไอ้นี่ไง
เออเออใช่ใช่
อันนี้คือสิ่งที่รุ่นนี้ยังทำได้ก็คือสมมติว่าเรากด paddle shift แล้วอยากอยากกลับเข้าเกียร์ออโต้ไม่ต้องไม่อยากกด paddle shift อีกแล้วเราก็เลื่อนไปฝั่งนู้นตกทีนึงแล้วก็ตกกลับมันก็เป็นกลับเข้าโหมดอัตโนมัติเหมือนเดิม
โอเคอ่ะดี
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเสียงยางดังใช่ครับพอสมันมันจะมีข้อเสียอยู่เรื่องหนึ่งคือเสียงยางดังมาก
เออคือปอร์เช่หลายๆรุ่นเนี่ยเขาจะยางค่อนข้างจะกว้างถูกไหม
อืมทุกรุ่นเลยกว้างทุกรุ่น
กว้างและ กว้างและบางถามว่ามันดีไงมันเข้าโค้งดีมันแบบ
มันเอาอยู่อืม
มันมันไม่อย่างเงี้ย
มันไม่มันไม่ลื่นไถล
เออ
มีกริปเยอะ
มัน ใช่ใช่
แต่พอ
แต่การที่ยางมันกว้างและมันบางเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกันแล้วการที่ใช้ยางที่มันสปอร์ตหน่อยมันก็จะเสียงดังมันก็จะอะไรเงี้ย
เสียงดัง คือมันเป็นมันเป็นตั้งแต่เก้าหนึ่งหนึ่งแล้วนะเก้าหนึ่งนี่คือถ้าไปวิ่งวิ่งไกลๆร้อยยี่สิบทั้งทางเนี่ยคือมันดังมากแล้วยิ่งถ้าเป็นพื้นถนนแบบเป็นพื้นปูนอ่ะโอ้โหโคตรดังเลย
คือมัน โอ้โห คือคือมึงอ่ะมึงใช้ในวันๆตัว ตัวไหนนะเก้า
เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง
แล้วมึงขับร้อยหนึ่งมึงพูดกับเพื่อนรู้เรื่องไหม
มันมัน มันต้องพูดดังกว่าปกตินิดนึง เพื่อให้เพื่อให้ได้ยินเสียง <laughs> คุยกันนิดนึง เพราะว่ามันมันจะมีเสียงยางอยู่ตลอดเวลา
แล้วต่อให้ฟังเพลงมึงก็ต้องเปิดดังๆเพราะไม่งั้นเสียงถนนเออมันกลบเสียงยางอันนี้มัน
ก็ดังขึ้นนิดนึงมันก็กลบเสียงยางไปอ่า ใช่
<laughs> เป็นเรื่องที่คือพานามันไม่ได้หนักมากนะเว้ย
ใช่เพราะว่าพานาเนี่ยคือมันเก็บเสียงค่อนข้างดี แต่ว่ามันจะมีเสียงเดียวที่มันโดดออกมาก็คือเสียงยาง
ใช่ก็ Cayenne ก็เป็นเออแล้วรถรถรถคันนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นรุ่นที่เรียกว่าแพลตินัมใช่ปะ
โอเค ใช่
เออแล้วมันต่างกับรุ่นธรรมดาไงตอนที่ซื้ออ่ะคันนี้ซื้อมานานยัง
ซื้อมาประมาณปีสองพันยี่สิบสอง
อ่ะสองสองเกือบสองปีแล้วเนาะ
ใช่เกือบสองปี
อ่ะประมาณตีเป็นสองปีอ่ะแล้วตัวแพลตินัมเนี่ยตอนนั้นมันมีทั้ง
คือ
Cayenne ทั้งเอ่อ Panamera ใช่ปะ แล้ว
คือจริงๆ Platinum เนี่ยเรื่องเรื่อง performance อ่ะไม่มีอะไรต่างจากตัวปกติเลย อย่าง Platinum เนี่ยมันจะให้อุปกรณ์มาตรฐานเยอะกว่า อย่างเช่นไฟหน้า Matrix ให้ standard แล้วก็ไอ้พวกลายข้างๆเนี่ยลายเนี่ยอลูมิเนียมอ่ะสี
อืมอ่าสวย
อันนี้ให้ก็ให้ standard แล้วก็มีปลายท่อที่เป็นออกสีให้ standard พวกมันจะเป็นพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
คือคือไงคือเขารวมมาแบบ
คือเขารวมมาเหมือนมันรวมมันแพ็กเกจใช่ไหม แล้วก็ขายราคาถูกลง สมมติว่าถ้าเราต้องไปติ๊กแบบให้เหมือน Platinum Edition อะเป๊ะในรุ่นปกติ มันก็จะแพงกว่า
อ๋อคือเหมือนเอา option หลายๆอย่างใส่ให้มึงละแล้วก็ตั้งที่ราคานี้
แล้วก็ ให้มันถูกลงหน่อย ผมลืมพูดไปเรื่องหนึ่งคือเรื่องเบรก คันเนี้ยมันเป็นรถหนักมากก็จริงนะ คือ feel เบรกอ่ะ มันมันจับดีเว้ย คือเบรกเวลาเราเราเหยียบเข้าไปนิดนึงอ่ะ
อืม
รู้สึกว่ามันจับมันเอาอยู่เว้ย
อ่า
เพราะว่าเบรกมันดีเว้ย แต่ว่าคันเนี้ยหนักชิบหาย
อืม
<laughs> พอถ้าถ้าต้องหยุดแบบแรงจริงๆอ่ะ มันรู้สึกเอาไม่อยู่เว้ย คือสมมติว่าเราเหยียบไปละ เฮ้ย เอาอยู่เว้ย เหยียบเข้าไปอีก อ้าว มันก็ได้แค่นี้นี่หว่า คือแบบ
ทำไมมัน fade มันคล้ายๆ fade เหรอ
คือมันมันไม่ได้ fade แต่ว่าเหมือน เหมือนด้วยน้ำหนักตัวที่มันมากอ่ะ มันไม่ได้ตามตามที่แบบคาดไว้ว่า โอเค มันจะอยู่เท่านี้ มันเหมือนมันต้องใช้ระยะเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะเว้ย
แต่ดูโรแม่งก็เบรกดีอยู่ดีอ่ะ
ดีมาก
เออดีมาก
เพราะว่าเพราะว่าไอ้ช่วงแรกอ่ะ
ก็คิด
มันดีมากไง เราก็คิดว่า โอเค มันจะดีมากตลอดทั้งช่วง
อ๋อแต่พอกดไปอีกมันมันไม่ได้เพิ่มเท่าที่เราคาดหวัง
มันก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมเท่าไหร่อ่ะนึกออกป่ะคือมันมันก็มันก็เท่าเดิมอ่ะ
อ๋อ กูเจอเรื่องนี้ในสามสามศูนย์ อี กูแต่อันนั้นน่ะเป็นเพราะผ้าเบรกแม่งกะ
ไม่แต่แต่ถ้าเทียบนะ คันนี้หนักกว่า m สามสี่ศูนย์ i ประมาณห้าร้อยโลได้
อืม
แต่รู้สึกว่าเบรกเอาอยู่กับคันต่อไปก็คือ Panamera ที่เปิดตัวใหม่ไปแล้ว รุ่นต่อจากนี้คือรุ่น จี สาม เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ดู
แล้วรุ่นเนี้ยคืออะไร
อันนี้คือ เก้าเจ็ดหนึ่งจุดสอง
อ๋อแต่ขยและ Cayenne รุ่นใหม่ก็คือ
Cayenne อี สาม
อี สาม แล้ว Cayenne รุ่นกูกูใช้กับพี่อ่านใช้
นั่นคือ อี สาม
ก็ อี สาม เหมือนกัน
คือคือ Cayenne อะ
อ๋อมันมันตัวถังเดิม
Cayenne เป็นเออ อี สามกับ อีสามจุดสอง
อ๋ออ๋อ อ๋อ อี สาม อ๋อเออมันตัวถังเดิมลืมไป
อืม ใช่ ซึ่ง Panamera ใหม่เนี่ยเป็นเมืองไทยอ่ะ มันเปิดราคามาแล้ว เริ่มต้น เจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านบาท ซึ่งแพงกว่ารุ่นเดิม ห้าแสน
เอ๊ะทำไมเขาเปิดเปิดตัวอะไรก็แพงกว่า nine one one ก็แพงกว่าแต่มันตัวถังเดิมเนาะ
เห็นเขาบอกว่า all new แต่ว่าจริงๆนะ มันก็คงใช้ component เดิมบ้างแหละ
อืมทำมาดีแล้วครับใช้
แต่ฐานล้อเหมือนเดิม
ก็บางทีแบบทำมาดีแล้วก็ใช้ต่อไปอ่ะมันบางทีถ้าอะไรที่มันดีอยู่แล้วมันไม่ต้องเปลี่ยนเว้ยเหมือนแฟนอ่ะ
ขนาดเท่าเดิม อืม ใช่ ครับ โอเค หลังจากที่เราไปขับกันมาแล้ว แล้วก็
อืม
พูดถึงขับไปบ้านรักไทยด้วยนะคันเนี้ย ขับไป สองพันกว่ากิโล
อืมเปลี่ยนยางเถอะมึงขับสองพันกิโลเท่ากับคนอื่นเขาขับสองหมื่นกิโล
โอ้โหเวอร์
มึงเปลี่ยนยางเถอะ
แต่ว่าคันนี้ขับขับไปสองพันกิโลนี่ถือว่า โคตรดีเลย
ดีดิแม่งใช้ยางหมดอ่ะ
ไม่คือคือมันคือมันขับไปเชียงใหม่มันสบายมากใช่ไหมแบบทางไกลใช่ไหมพอไปเข้าโค้งบ้านรักไทย ก็เอาอยู่
มันมันสบายมึงเว้ยแต่มันไม่สบายเพื่อนมึงที่ต้องขับตามมึงให้ทันเพราะเพื่อนมึงขับตามไม่ทันสักคันเลย
ทันเนี่ย E-Class เนี่ยยังทันเลยโถ
โอ้นี่แรปเตอร์นี่เกือบลงเขาเลย
อืมแต่ว่าทั้งทริปก็คือมันก็ได้ประมาณสิบโลลิตร ชาร์จไฟไปสองรอบ
ต้อง ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่เหมาะกับการขับไกลๆขับไกลๆคือดีมากช่วงล่างอะไรก็ดีแต่คนส่วนใหญ่เนี่ย
ดี นุ่มสบาย ขับไปซุปเปอร์คาร์
เขาก็
parking แล้วกลับบ้าน
เอาแค่ไปจอด ซุปเปอร์คาร์ parking ถามว่าดีไหมก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันจอดได้ก็ต้องใช้คุ้ม
อืม
อ่ะไหนๆเราก็มารีวิวรถที่มันสามารถจอดที่ซุปเปอร์คาร์ได้แล้ว
ซุปเปอร์คาร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปกิน กอร์ดอนแรมซี่กัน
แล้วทำไมไม่กินวันเนี้ย
เพราะวันนี้มันดึกแล้ว
เปล่าเพราะวันนี้เรารีวิวบาร์บีคอนกัน <laughs> เพื่อนผมเนี่ยเป็นคนที่ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับก็เป็นตากล้องนี่แหละเขาเป็นคนที่กินบาร์บีคอนคุ้ม
โอเค เพราะว่า
คุณสั่งหมูประมาณหนึ่งถึงสองถาดใช่ไหมแต่คุณเติมผักแม่งสิบจาน <laughs> แต่การกินผักดีนะครับเด็กๆมันอะไรที่ การกินผักเป็นอะไรที่ส่งเสริมสุขภาพนะครับการกินกะหล่ำปีเยอะๆไม่ผิดนะครับผักต้มดีนะครับ แต่เพื่อนผมให้กินคุ้มเกินไปคือก็คือเราจะไปกินเนื้อใช่ป่ะ
แต่ก็ต้องกินเนื้อบ้าง
ไอ้เหี้ยกูกูแทบไม่ได้กินเนื้อเพราะเพื่อนกูแม่งแย่งไปหมดแล้วสิ่งที่กูเหลือให้แดกคือกะหล่ำปีกับซอสบาร์บีคอนถามว่าอร่อยไหมอร่อยดีแต่ว่ากูเหมือนกูโดนโกง
โอเคงั้นเราไปกันเลย แล้ววันนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
นี่เราไปเอ็มสเฟียร์ครับเราจะไปกิน อาหารที่แพงขนลุก เมนูอะไรนะ beef Wellington เท่าไหร่นะ สี่พันห้าร้อย ป่ะ ใช่ไหม
บีฟเวลลิงตัน
สี่พันห้าร้อย
เอ๊ะทำไมทำไม่ติด
กินได้กี่คน สี่คนคนละพัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผมกินบุฟเฟ่ได้ ผมกินหมูกระทะได้
ไม่เราก็ต้องลองของที่แปลกใหม่บ้างไง
ผมกินหมูกระทะได้ตั้งกี่มื้อครับ นี่ นี่ไม่รวมแวต ก็เลยก็อยากจะรู้ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนกัน experience มันเป็นยังไงกับราคาอย่างนี้เดี๋ยวเราไป ไปดูตอนเราไปถึงดีกว่า ข้างในมันจะแดงเหรอวะ
เพราะว่าเขากำลังหั่นเนื้ออยู่
อ๋อ